กิโลร้อยเดียวครับคุณพี่ ขายกันถูกๆซื้อไปฝากซื้อไปทานยามว่างๆนะฮะพูดกันแล้วน้ำลายไหลแล้วครับคุณพี่
บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอ
มาซื้อกันได้เลยครับ ทุกลูกหวานมันกรอบอร่อยนะฮะซื้อกันได้เลยครับคุณพี่ ตัวเองไม่ซื้อแต่เพื่อนซื้อแต่อย่างมีเหี่ยวนะฮะเคี้ยวมะม่วงพวงนั้นด้วยนะ แล้วจะช่วยป่นกุ้งปรุงน้ำปลา ช่วยพริกหอมเคี้ยวน้ำปลาไม่ช้านาน รสจัดจ้านแสนอร่อยค่อยๆกลืน ใครน้ำลายไหลนะฮะมาหาบังกันได้เลยนะครับวันนี้ ถ้าคุณที่รักอายที่จะเข้ามาซื้อมะม่วงนะขอบอกกันได้เลยนะฮะคุณที่รักจะพลาดความอร่อยอร่อยนะฮะ จะไม่ได้มะม่วงราคาถูกๆไปกินกันแน่นอนนะจ๊ะ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าขายมะม่วงหน้าตาดีที่สุดในย่านนี้แล้วนะฮะ กันเองครับกันเองครับเชิญกันได้เลยนะฮะมะม่วง4 กิโลร้อยเดียวครับคุณพี่
น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอ ลำบอกในสิ่งที่ผ่านมา
ทางนี้พ่อค้าได้นำมะม่วงมาขาย4 โลร้อยครับมาซื้อกันได้ทางนี้ครับ
กับไผ
มะม่วง4 โลร้อยเท่านั้นเองครับ
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด
มาแล้วครับมาแล้ว
หัวใจ
มะม่วงหวานมันกรอบอร่อยอร่อยครับคุณพ่อบ้านทานได้คุณแม่บ้านทานดี
ถอยว่า
น้องๆหนูๆทานกี่ทีก็อร่อยจนหมดจานทุกทีนะฮะ ต้องมะม่วงอาบังเจ้านี้นะฮะมะม่วงใหม่ๆสดๆจากสวนครับคุณพี่ครับมะม่วงพันธุ์ดีทานอร่อยจะทานกับน้ำพริกหรือว่าจะทานกับน้ำปลาหวานก็อร่อยอร่อยได้ที่ครับ4 โลร้อยเท่านั้นเองครับ
ยัง คงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเดินเป็นยัง บ่เคยคิดสั่งย้อนหักคน สิเคียงข้างให้ได้ หัวใจยังคงเดิม
ท่านใดที่สนใจมุ่งตรงมาทางนี้กันได้เลยนะครับ
ว่าพังทลายความหักคือสองลงได้แม้ดินสลายยังมั่นคงคือ
ท่านใดที่สนอกสนใจเดินผ่านไปผ่านมาแวะกันก่อนนะฮะแวะกันได้นะครับ
แลกให้แหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคย
มะม่วงใหม่ๆสดๆจากสวน4 โลร้อยเดียวครับ